สวัสดีครับก็กลับมาพบกับวิดีโอนะครับที่จะมานำเสนอนะครับ สาระความรู้นะครับ ในการใช้งานคอมพิวเตอร์นะครับในชีวิตประจำวันนะครับ ซึ่ง อาจจะ ท่านอาจจะได้ใช้มันนะครับในการทำงานการเรียนนะครับ หรือ ใช้ในการ ปรับปรุงนะครับการทำงานนะครับให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็จะมาแนะนำนะครับ วิธีการ ตั้งค่านะครับให้โปรแกรม Microsoft Excel นะครับทำการ บันทึกงานชิ้นงานเรานะครับ ไฟล์งานเรานะครับอัตโนมัตินะครับ ซึ่งโดยปกตินะครับเวลาเราทำงานไปนะครับหลายท่านอาจจะเคยมีประสบการณ์นะครับเหมือนผมนะครับ พิมพ์งานไปนะครับจนเกือบจะเสร็จนะครับ ปรากฏว่า เครื่องแห้งค้างนะครับนะไฟล์ที่เราทำไว้นะครับนะแทนที่จะสำเร็จนะครับ ก็ปรากฏว่าหายไปนะครับต้องมานั่งพิมพ์ใหม่นะครับหลาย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 ท่านอาจจะเคยเจอนะครับ หรือทำงานอยู่ดีๆไฟดับอย่างเงี้ยนะครับนะ ก็ไปแล้วครับนะสุดท้ายต้องมาทำใหม่นะครับ โดยปกติแล้วนะครับโปรแกรม Excel นะครับก็จะมี ตัว ที่ทำให้เรานะครับสามารถที่จะ ตั้งค่านะครับให้ โปรแกรมนะครับเซฟงานให้อัตโนมัตินะครับทุกๆกี่นาทีวินาทีอย่างเงี้ยนะครับก็สามารถทำได้นะครับ ที่ผมใช้เนี่ยจะเป็นโปรแกรม Microsoft Excel นะครับเวอร์ชันสองพันเจ็ด นะครับ มาดูวิธีทำกันเลยนะครับ ให้ท่านไปคลิกที่ปุ่มตัวนี้นะครับ ปุ่มตัวนี้นะครับ แล้วก็เลื่อนมานะครับ มันจะมีตัวนี้อยู่นะครับมาคลิกที่ ปุ่มตรงนี้นะครับตัวเลือกของ Excel นะครับ คลิกไปนะครับ แล้วก็เลือกแถบนี้นะครับเป็นแถบ บันทึกนะครับบันทึก อันนี้จะเป็นตัวตั้งค่านะครับว่า เราจะบันทึก ข้อมูลทุกกี่นาทีนะครับ เดี๋ยวตัวนี้จะถูกติ๊กไว้นะครับนะถ้าไม่ให้ ไม่ต้องการที่จะบันทึกอัตโนมัติทุกๆกี่นาทีก็ติ๊กตัวนี้นะครับ แต่หากท่านต้องการจะบันทึกนะครับเช่นผม สิบนาทีมันนานไปนะครับนะ ถ้าพิมพ์เสร็จแล้วเครื่องดับอันนี้ก็ไปแล้วครับไม่เหลือแล้วนะ ผมอาจจะตั้งเซฟทุกห้านาทีนะครับก็เปลี่ยนเปลี่ยนใหม่ได้นะครับ พิมพ์เลขห้าลงไปนะครับ สุดท้ายก็กดตกลงนะครับ ทีนี้ทุกๆห้านาทีนะครับ เวลาท่านพิมพ์งานไปนะครับ มันก็จะเซฟอัตโนมัตินะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะลอง เซฟทุกหนึ่งนาทีดูนะครับ เพื่อว่าเพื่อดูว่ามันจะทำงานไหมนะครับ บันทึกนะครับ ทุกหนึ่งนาทีนะครับ ตกลงนะครับ ทีนี้เวลาท่านพิมพ์งานไปนะครับท่านก็จะพิมพ์ไปเรื่อยๆนะครับ พิมพ์ไปเรื่อยๆนะครับ เมื่อครบหนึ่งนาทีปุ๊บนะครับ ทางโปรแกรม Microsoft Excel ก็จะทำการเซฟให้นะครับนะอัตโนมัติไว้ให้นะครับ อันนี้ก็เพื่อ ป้องกันนะครับไฟตกไฟดับไฟกระชากเครื่องแห้งนะครับนะ ข้อมูลที่ท่าน พิมพ์มานะครับนะจนเกือบจะเสร็จอย่างเงี้ยนะครับนะ มันจะได้ไม่หายนะครับนะถ้าพิมพ์ไปแล้ว เกือบจะเสร็จแล้วนะครับ ไฟดับอย่างเงี้ยก็ ต้องเริ่มต้นใหม่นะครับเหนื่อยเลยนะครับ นี่ก็เป็นทิปแล้วก็เทคนิคดีๆนะครับนำมาฝากสำหรับวันนี้นะครับ แล้วก็พบกันใหม่ในครั้งหน้านะครับก็จะมีทิปแล้วก็เทคนิคดีๆในการใช้งานคอมพิวเตอร์มาฝากอีกเช่นเคยนะครับ อย่าลืม Subscribe กันนะครับสวัสดีครับ